ครับอ่ะต่อมาครับแอเรียลหรือบาร์บี้
มา
แอเรียลหรือบาร์บี้
อ่ะ
มาโอ้โหนี่
ว่าก็ว่าเถอะ
ครับ
เห็นผมแบบหล่อเหลาขนาดเนี้ย
อ่า
ผมก็แบ๊วนะ
ต้องไม่ที่ อืม
เออเพราะอะไรรู้ไหมอ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยเล่าเดี๋ยว
เพราะว่า อ่ะแล้วก็เฉลยก็เฉลยอ่ะพร้อมแล้วชูป้ายครับ โอ้โห น่าจะเสียงเดียวกันเลยนะครับ และคำตอบอุ๊ยอุ๊ยมีมีมีแบบเผื่อเกมพลิกอะไรอย่างนี้อ่า
อ่า
นะครับ และคำตอบคือ
แอเรียลครับ
แอเรียลนะครับ
เพราะว่าเรื่องมันมีอยู่ว่าผมไปดำน้ำที่เกาะเต่าแล้วผม
อะไรนะ อืม
panic มากเพราะเรากลัวเราไม่เคยดำน้ำ
ครับ อ่า
แล้วเพื่อนอ่ะเป็นเจ้าของเกาะเต่า <laughs> ไม่ใช่เป็นเป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรเป็นลูกกำนัน
ครับ เอาลูกกำนันลูกกำนันที่นู่น
เออ แล้วเขาบอกว่าเฮ้ยมึงเอิร์ธเอิร์ธปรึกษาเพื่อนว่าทำยังไงดีวะให้แบบไม่ตื่นเต้นไม่ให้ panic
อ่าไม่ตื่นเต้นไม่ panic
เพื่อนก็บอกว่าเอิร์ธลองอ่าฮัมเพลง The Part of Your World
จริงป่ะ
เราคิดว่าตัวเองเป็นนางเงือก
เหรอ อ๋อ
ผมก็แบบมันได้เหรอ
<laughs> ก็เลยไม่ทำ
ทำ
<laughs> โอเค ก็เลยทำ
ทำ
แล้วมันช่วยไหมช่วยไหม
ทำด้วยก็ช่วยทำให้เพราะว่าด้วยทำนองของเขาอะมันเป็นมันค่อนข้างที่จะแบบอ่ะ
อ๋อ
calm down ลงเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ย
ครับ อืมอืมอืม
เราก็จะไอการอาการ panic ผมว่ามันก็ดีขึ้นนะอาจจะคิดไปเองแต่ว่าผมว่ามันก็ดีขึ้นจริงๆ
เนาะไม่หรอกมันอาจจะแบบเหมือนกับเอ้ยเราก็จะได้ไปโฟกัสเรื่องการร้องเพลง
ครับผม ใช่อ๋อโฟกัสเรื่องอื่น
เบนความสนใจอะไรเงี้ยนิดนึงไม่ได้ไปไปไปโฟกัสเรื่องที่เรา
ใช่ครับ
panic อย่างเดียว
ใช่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 เลย
ใช่ไหมเออมันเป็นไปได้เป็นไปได้
ใช่ครับ
นะครับดังนั้นคำตอบแอเรียลถูกต้องนะครับโอเค
เรียกได้ว่าแอเรียลช่วยชีวิต
เออจริงเนาะ